ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับฉากแรกจูงมือสู่เกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบและสัมผัสกับศิลปินบ้านไม้หอมครับพระเอกวินเทจเสียงเพชรหลานหอมหวน ซ้ายมือของท่านผู้ชมรักไทยไม้หอมและขวามือของท่านผู้ชม พระเอกหลานชายคนโปรดพรหมมินทร์ไม้หอมครับ
นึกถึงอดีตความหลัง ตั้งแต่เมื่อครั้งบิดา องค์ราชบุตรอลองยา ถูกพูดจานะ เยาะเย้ย ต้องหักอารมณ์ ก้มหน้า อายจนไม่กล้า จะเงย จะขอยืนเคียงคู่ แล้วออกไปสู้ อีกครั้ง เรารวบรวม กำลัง ดีกว่าต้องนั่ง เฉยๆ
ก้าวกระหม่อม น้อมคำนับ ในเรื่อง กองทัพครั้งนี้ พวกมันต้องพ่าย กลายเป็นผี ไปดังวจีที่เอ่ย ถ้าคืนอยู่ ยังผู้แพ้ ก็เป็นได้แค่ เฉลย
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ มอบรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินบ้านไม้หอมครับ
อดีตการผ่านมาพื้นแผ่นดินพม่าใต้ของข้าพเจ้า ราชบุตรอลองยา นับตั้งแต่พระบิดา พื้นแผ่นดินของข้าไม่สามารถลืมตาอ้าปาก ถึงกำหนดครบวาระ เราจำเป็นจะต้องส่งสวยสาอากร ตกเป็นเมืองขึ้นของชาวพม่าเหนือ
และบัดเพลานี้แผ่นดินของเรา ข้าวยากหมากแพงฝ่าบาทถ้าหากว่าเราไม่คิดแข็งข้อตอนนี้เห็นทีก้ำฉันคิดว่าเราจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปนะพะยะค่ะ
ข้าคิดเสมอมา ว่าถ้าเราอยู่ต่อแบบนี้ ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ ข้าทนไม่ได้และประชาชนจะทนได้อย่างไร ทหารทั้งสี่เหล่าทัพพระเจ้าค่ะ เจ้าพร้อมหรือไม่วะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน เกล้ากระหม่อมและทหารทุกๆคนพร้อมพระเจ้าค่ะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใด เกล้าหม่อมฉันเชื่อ ว่าถ้าหากเป็นในยุคสมัยของพระองค์ท่านแล้วล่ะก็ จะต้องทำได้อย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
กูจะบุกกรีธากองทัพกอบกู้เอกราช โดยที่การศึกครั้งนี้ ไม่ต้องแพร่งพรายให้เสด็จแม่และพระคณิษฐาของข้าได้ร่วงรู้
พระยาฝ่าบาท
วันนี้ ถึงแม้นมินเยิงเสมิงยา ดาบพี่ดาบน้องจะเก่งสักเพียงใดชเวรองจะแผ่บารมี ยิ่งใหญ่แค่ไหนกูอลองยาจะกอบกู้เอกราชสู่พม่าใต้
รับด้วยเกล้า
พระยาฝ่าบาท
สั่งให้เคลื่อนกองทัพเอ่ยเอ่ยกำกับพล พวกเจ้าจงบุกไล่ชนเอ่ยเพื่อเอาชัยกอบกู้เอกราชเอ่ยเอ่ยพม่าตาย พลีพร้อม ยอมตาย เอ่ยชายชาตรีเคลื่อนพล
เชิญเสด็จ
และพบกับน้องปิ่นมิก นาตาลีครับ
ช้าก่อนเพคะเสด็จพี่
ปลั๊กด้านหลังดับหมดเลยนะครับทีมงานชลินครับปลั๊กด้านหลังดับหมดเลยครับ
วันนี้พี่ต้องฟังน้องตักเตือน
รู้ได้ยังไงวะ
แย่แล้วพระองค์ท่าน
ก่อนจะไปเยือน ทัพใหญ่ เกรงจะเตลิดเกิดเรื่องร้ายใช่น้องเลวไหล ดื้อรั้น สร้างความปรองดองเชื่อน้องเถิดหนา ดีกว่า รบราฆ่าฟัน ขอบคุณรางวัลด้วยนะคะ
พระองค์ท่าน เสียเลิกงามยามดีเป็นยิ่งนัก
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะจะออกศึกออกสงครามผู้หญิงมาขวางหน้าไม่ถูกต้องพระองค์นั้น
เจ้าพี่
นันทวดี
หม่อมฉันรู้
เจ้ากำลังทำอะไร
ว่าสิ่งที่หม่อมฉันทำนั้นมันไม่สมควรแต่เจ้าพี่จะออกศึกครั้งนี้หม่อมฉันเห็นแล้วว่ามันไม่สมควรอย่างยิ่ง
จะสมควรหรือไม่มันก็ไม่ใช่ของการอะไรของเจ้า ที่พี่ทำครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อใคร พี่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเกิดแล้วเจ้าจงจำเอาไว้ ถ้าแม้นวันนี้พี่อลองยา ไม่ได้ชัยชนะกลับมา ข้าพเจ้าจะไม่ขอกลับสู่แผ่นดิน
เจ้าพี่ ในเมื่อคำพูดของหม่อมฉันนันทวดีคนนี้ไม่มีความหมาย วันใดที่เจ้าพี่แพ้ขึ้นมาอย่าหาว่าหม่อมฉันคนนี้ไม่เตือนก็แล้วกัน
อย่าได้สนใจ
ไปเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากเคลื่อนพล
ณ